ตาม setting ปกติของเกมเนี่ยพอเล่นไปสักพักไฟฟ้าและน้ำก็จะถูกตัดใช้งานไม่ได้ แล้วทำไง เอาเรื่องไฟฟ้าก่อน ถ้าเราต้องการจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องมีเครื่อง generator ก่อน เครื่องมักจะอยู่ตามห้องเก็บของไม่สิกระท่อมเก็บของอะไม่ก็ตามโรงจอดรถในบ้านอะเมื่อเราเจอแล้วไม่ได้แปลว่าเราจะใช้งานได้ทันที เราต้องอ่านนิตยสารไฟฟ้าเพื่อเรียนรู้วิธีใช้ก่อน ยังยังยังไม่จบ เราต้องเติมน้ำมันให้เครื่องด้วย ถ้าเราจะถืออะมันน้ำหนักแค่ ยี่สิบ ถ้าเราแบกใส่รถน้ำหนักมันจะ สี่สิบ เลย ก็เตรียมรถที่แบกได้เยอะๆด้วย จุดที่เราจะวางหรือทิ้งเนี่ยควรวางไว้ข้างนอกอย่าวางไว้ในบ้าน เพราะเมื่อเครื่องทำงานมันจะผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และฆ่าคุณได้ พอเราอ่านหนังสือและเติมน้ำมันแล้วเนี่ยก็คลิกขวาที่เครื่องแล้วกดเชื่อมต่อ และมันก็จะมี option เปิด พอเปิดแล้วแล้วกดคลิกขวาอีกรอบมันจะโชว์ข้อมูล มีเครื่องอะไรบ้างที่ใช้ไฟฟ้าอยู่ เครื่องมันก็ดังด้วยก็ให้ระวังเรื่อง zombie ไว้ด้วยนะ โอเค ส่วนเรื่องการตัดน้ำเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมีประแจเลื่อนก่อนเพื่อหยิบที่ล้างจาน วิธีหยิบคือไปตรงมุมซ้ายมันจะมีรูปไอคอนที่คล้ายกับลิ้นชัก กดไปมันจะมีคำสั่งย้ายอยู่พอกดแล้วมันจะมีกรอบสีเขียวๆขึ้นมา เอาไปชี้ตรงอ่างน้ำ ถ้าไปชี้แล้วไม่ใช่อ่างน้ำกด R เพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนวัตถุที่จะหยิบขึ้นมา ถ้าเราจะหยิบอ่างน้ำเราต้องมีประแจก่อนซึ่งเรามีแล้ว วิธีวางคือกดคลิกขวาสิ่งที่เราหยิบมาแล้วกดวางสิ่งของ อ่างที่หยิบมามันเป็นอ่างที่ต้องมีที่รอง ผมก็เลยสร้างกล่องก่อน หลักการที่จะสร้างที่กรองน้ำเนี่ยอย่างแรกเลย อ่างน้ำต้องอยู่ในห้องปิด ทีนี้เราจะสร้างห้องด้วยการสร้างกำแพงและประตูให้ กำแพงนะไม่ใช่โครงผนัง ต่อมาแหล่งเก็บน้ำต้องอยู่ข้างบนอ่างน้ำ ในที่นี้เราจะสร้างบันไดเพื่อไปข้างบน สร้างแล้วก็สร้างพื้นไม้ตรงอ่างน้ำด้วย แล้วก็วางที่เก็บน้ำด้านบนของอ่างน้ำ ทีนี้ก็กลับมาที่อ่างน้ำก็คลิกขวาที่อ่างจะมี option ต่อท่อ ก่อนจะต่อท่อเราต้องมีประแจเลื่อนด้วย ประแจสีแดงๆไม่ใช่สีขาวๆ ทีนี้เราก็จะใช้น้ำได้แล้ว โดยน้ำมันจะมาจากไอแหล่งน้ำที่เราต่อไว้ข้างบนเนี่ยแหละ ไม่ต้องกลัวน้ำจะปนเปื้อนเพราะว่ามันจะกรองมาให้เลยคำแนะนำที่เก็บน้ำแนะนำให้เป็นถังเหล็กมันเก็บได้ถึง แปดร้อย หน่วย ลืมบอกไปเลยว่าไอ้เครื่อง generator เนี่ยสามารถทำงานได้ถึง ยี่สิบ ช่องและสูง ห้า ชั้น ส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยไปเช็คในวิกิได้